การสั่งสมบุญกุศลอยู่เป็นนิจ จะทำให้เส้นทางชีวิตของเราเน่ะ มีแต่ความบริสุทธิ์ และก็มีชัยชนะ ไปตลอดการเดินทางในสังสารวัฏ บุญกุศล ที่เราทำในแต่ละครั้งนั้นน่ะ ถึงแม้จะไม่ส่งผลให้ในทันที แต่อย่างน้อย ผลที่เราจะได้รับก็คือ ความสบายอกสบายใจ เพราะทำแล้ว ทำให้ใจของเราผ่องใส โปร่งโล่ง เบาสบายใจจะขยายกว้างขวางออกไป ไร้ขอบเขต ถึงจะไม่มีใครรู้ก็ตาม แต่เราก็สามารถสัมผัสได้ด้วยตัวของเราเอง ยิ่งถ้าหาก เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา สามารถฝึกใจ ให้หยุดให้นิ่งสนิทดีแล้ว ก็สามารถทำให้เราเข้าถึง เอกันตบรมสุข คือได้เข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นเป้าหมายหลัก ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ได้นะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า หากใครก็ตามจะทำบุญ ก็ควรทำบุญให้บ่อยๆ และควรทำใจให้ปิติ ภาคภูมิใจในบุญที่ได้ทำไปนั้นบ่อยๆ เพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้การทำบุญเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยาก แต่หากตั้งใจจะทำจริงๆ และมีความเข้าใจถึงอานิสงส์ ที่จะได้รับว่า มีคุณค่ามากมายเพียงไร เหมือนการรับประทานอาหาร หรือออกกำลังกายทุกวัน เพราะเรารู้ว่า จะทำให้มีพละกำลัง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดังนั้น เมื่อมนุษย์ทุกคน ตระหนักว่า บุญ คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความสุข และความสำเร็จทุกอย่าง ก็จะสั่งสมบุญกัน โดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข แต่เพราะมองไม่ออกว่าบุญมีความสำคัญอย่างไร จึงประมาท และก็ดูเบาไม่สั่งสมบุญให้เป็นประจำทุกวัน ถ้าจะทำก็นานทีปีครั้ง แต่สำหรับผู้เห็นคุณค่าของบุญ ท่านจะทำบ่อยๆ ทำทีๆ ทำทุกที่ทุกเวลานาทีที่มีโอกาส เมื่อทำบุญแล้วก็จะหวนนึกถึง แต่ความปีติและภาคภูมิใจ เพราะการนึกถึงการทำบุญบ่อยๆนั้น จะทำให้บุญเนี่ยทับทวี เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นอย่างเป็นอัศจรรย์ ในเรื่องนี้พระพุทธองค์จึงสอน ให้เรานึกถึงแต่บุญอย่างเดียว แล้วก็ทรงย้ำว่าให้นึกถึงบ่อยๆ ส่วนบาปอย่าไปนึกอย่าไปคิด เพราะการนึกถึงบาป ที่เคยพลั้งพลาดไปทำนั้น จะทำให้ใจเศร้าหมองไม่ผ่องใส และอาจส่งผล ให้ไปเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนในอบายภูมิได้ ดังนั้น อดีตที่ผิดพลาด ลืมไปให้หมด แล้วมุ่งหน้าสั่งสมแต่บุญกุศลอย่างเดียว แล้วจึงจะทำให้ เรามีแต่ความสุขไปทุกภพทุกชาตินะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล ได้มีหญิงฐานะยากจนนางหนึ่ง ต้องอาศัยการเฝ้านาเขาเลี้ยงชีพ เพราะอดีตชาติทำทานมันน้อย แต่ด้วยความที่เป็นหญิง ผู้มีจิตใจงดงาม และเคยอธิษฐานเอาไว้ว่า ให้ได้มีโอกาสทำบุญ กับทักขิไณยบุคคล ทำให้ภาพของนางไปปรากฏในญาณทัศนะ ของพระมหากัสสปะเถระ เช้าวันนั้น พระเถระ หลังจากออกจากนิโรธสมาบัติ ก็ได้ออกบิณฑบาต ไปโปรดนางที่ทุ่งนา ที่นางได้ดูแลอยู่ เมื่อนางเห็นพระเถระ มาโปรดถึงท้องนา ก็ปิติใจเป็นอย่างมาก เมื่อพระเถระเดินเข้ามาใกล้ นางยังกราบเรียนพระเถระว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ขอได้โปรดอนุเคราะห์ คนยากจนก่อนเถิด จากนั้นก็รีบนำข้าวตอก ซึ่งเป็นอาหารสำหรับเช้าวันนั้นของนาง น้อมถวายพระเถระด้วยความเคารพ หลังจากใส่บาตรแล้ว นางก็นั่งลงก้มกราบ ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ได้บูชาเนื้อนาบุญของโลกด้วยจิตเลื่อมใส แล้วอธิษฐานจิตต่อหน้าพระเถระว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ขอดิฉันได้เป็นผู้ มีส่วนแห่งธรรมที่พระคุณเจ้าได้บรรลุแล้วดีเถิด พระเถระก็ได้ยังจิตของนาง ให้เพลิดเพลินบันเทิงอยู่ในบุญ ด้วยสัมโมทนียกถาสั้นๆ แต่ก็จับใจว่า เอวังหุตุ ซึ่งมีความหมายว่า ขอความปรารถนา ที่เธอตั้งใจไว้ดีแล้ว จงพลันสำเร็จเป็นอัศจรรย์เถิด จากนั้นก็เดินจากไปด้วยอาการสงบสำรวม เมื่อนางได้ใส่บาตรแล้ว ก็ได้ตามระลึกถึงบุญด้วยความปิติเบิกบาน จนมีความรู้สึกว่า ตัวเบาเหมือนจะเหาะจะลอยได้ แต่คล้อยหลังพระเถระไปไม่นานเท่าไหร่ วิบากกรรมเก่าของนางก็ตามมาทัน ทำให้อสรพิษตัวหนึ่ง ออกจากรู และกัดนางจนล้มลงตายบนคันนา อันเป็นทางเข้ากระท่อมของนางนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ พระมหากัสสปะเถระ ท่านทราบอยู่ก่อนแล้ว จึงเมตตาได้มาโปรดนาง ให้มีใจอยู่ในบุญ ก่อนที่จะเดินทางไกลออกจากร่างกายไปสู่ปรโลก ถ้าหากเราพิจารณาด้วยความรู้ของบุคคลที่ไม่ได้ศึกษา เรื่องกฎแห่งกรรม หรือไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างถ่องแท้ ก็จะทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อน เหมาเอาว่า ทำบุญแล้วไม่เห็นบุญช่วยเลย หรือไม่ก็สรุปแบบผิดๆว่า เพราะนางได้ทำบุญกับพระเถระ จึงได้ตายเร็วอย่างนี้ เหมือนชาวโลกในปัจจุบัน ที่มักจะว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ซึ่งเป็นภาษิตอยู่ในวงขี้เมาทั้งหลาย เรื่องทำนองนี้เป็นความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องนะจ๊ะ และเป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมาก เพราะคนส่วนมากยังติดอยู่กับสิ่งที่เห็นในปัจจุบัน ยังไม่เข้าใจเรื่องผลแห่งการกระทำในอดีตชาติ ทั้งๆที่ชีวิตของทุกคน มีอดีตกันทั้งนั้น ซึ่งก็มีทั้งดีและที่ไม่ดี พระเถระ ได้เห็นในญาณทัศนะของท่าน แต่แรกแล้วว่า อย่างไรเสีย วันนั้น ท่านจะไปหรือไม่ นางก็ต้องถูกงูกัดตายอยู่ดี แต่ด้วยความมีเมตตา ท่านจึงเดินทางมาโปรด เพราะจะทำให้ชีวิตหลังความตายของนาง มีสุคติเป็นที่ไป และจะได้มีมหาสมบัติใหญ่บังเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อนางถูกงูกัดตายแล้วก็เป็นประหนึ่งว่า หลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทองที่กว้างถึง30 โยชน์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อได้เห็นวิมานและทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์ของตัว ก็เกิดความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก นางได้พิจารณาว่า ทิพยสมบัติเหล่านี้ ตัวเองได้มาอย่างไร ก็เห็นว่า เพราะได้ถวายบิณฑบาต ซึ่งเป็นเพียงไทยธรรมอันน้อยนิด แด่พระมหากัสสปะ จึงทำให้นางอัศจรรย์ ในบุญยิ่งกว่าสมบัติ ที่นางได้รับเสียอีก เลยมีความคิดว่า อย่ากระนั้นเลย เราควรที่จะทำสมบัติ ที่เรามีอยู่นี้ให้มากยิ่งขึ้น และให้มั่นคงขึ้นกว่าเดิม เพราะบุญที่เราทำไปนั้น นิดเดียวเอง ไม่นานก็อาจจะหมด และจะทำให้หมดสิทธิ์ที่จะใช้สมบัติเหล่านี้อีก ดังนั้นนางจึงลงจากเทวโลก ไปอุปถากพระเถระ เทพธิดาอุปถากอยู่ประมาณ3 วัน พระเถระก็เห็นนางเข้า จึงเตือนว่า เทพธิดา ท่านมาอุปถากเราอย่างนี้ไม่เหมาะหรอก เชิญท่านกลับไปเถิด แต่เทพธิดาก็อ้อนวอนว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านจำหญิงเฝ้านา ที่ถวายข้าวตอกแด่ท่านได้หรือไม่ ดิฉันคือหญิงเฝ้านาคนนั้น การที่ดิฉันมาทำอย่างนี้ ก็เพราะปรารถนาที่จะให้ได้บุญเพิ่ม และทำสมบัติอมินทิพย์ที่ดิฉันได้แล้วนั้น มั่นคง ไม่มีวันเสื่อม พอได้ฟังดังนั้น พระเถระก็ชี้แจงถึงความไม่เหมาะสมว่า เทพธิดา เธอเป็นผู้หญิง ไม่สมควรที่จะอยู่ในเขตอาสมของเรา เธอจงกลับไปเสียเถิด พระถูกพระเถระไม่อนุญาต นางก็ จำยอมต้องจากไป พร้อมกับเสียงร่ำไห้ ทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งกำลังประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ทรงได้ยินด้วยพระโสตธาตุอันเป็นทิพย์ ด้วยพระกรุณาธิคุณอันไม่มีประมาณ พระองค์จึงเสด็จมาปรากฏ อยู่ต่อหน้าเทพธิดาในอากาศ แล้วตรัสสอนเทพธิดาว่า ดูก่อนเทพธิดา การปรารถนาที่จะทำบุญ เป็นวิสัยของบัณฑิตผู้ต้องการบุญ แต่การสำรวมระวังในศีล เป็นหน้าที่ของกัสสปะ บุตรของเรา จากนั้นก็ทรงแสดงธรรมเพื่อประคองใจของนางให้อยู่ในบุญมากยิ่งขึ้น พอจบพระธรรมเทศนา เทพธิดาก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบัน เป็นผู้ที่มีโลกุตตระสมบัติ ที่มั่นคง ไม่มีวันเสื่อมสลายอย่างแท้จริง จากเรื่องนี้ ทำให้เราเข้าใจถึงอานิสงส์ ของการทำบุญกับเนื้อนาบุญ วิธีการทำบุญและบุญบันดาลได้เป็นอย่างดี เริ่มตั้งแต่เนื้อนาบุญ คือพระมหากัสสปเถระ ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ วิธีการทำบุญ คือ นางได้ทำบุญด้วยความเคารพเลื่อมใส มีความปิติ เบิกบานอยู่ในบุญ และการที่ปรารถนาจะทำบุญอีก บุญนั้นก็เลยบันดาลให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาโปรด ทำให้นางได้สมบัติอันมั่นคง อันไม่มีวันเสื่อมสลายต่อไปอีก คือการได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ดังนั้น การสร้างบุญบารมี จึงเป็นสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องขวนขวาย ทำกันให้เต็มที่นะจ๊ะ เพราะการสั่งสมบุญ คือการสร้างผังความสุขข้ามชาติ ดังเช่นเทพธิดาท่านนี้ ที่ยกสถานะของชีวิตในสังสารวัฏ ได้ด้วยบุญ ฉะนั้น เราจะต้องหมั่นสั่งสมบุญบารมี ทำกันบ่อยๆอย่าได้ขาดแม้แต่เพียงวันเดียว เพื่อชีวิตในสังสารวัฏจะได้สดใส และมีความสุขไปทุกภพทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์